ลุกลุก
กูชอบเล่นด่านที่มันเป็นทาง
ลุกลุกไป
ไป
มานกมันต้องมีความผิว
กูแผลเลย
ไปโดด โอ้โหผ่านมาแบบเฉียดฉิว
ไอ้เหี้ยเจ็บโอ้
ผ่านมาแบบเฉียดฉิวครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคได้อยู่
เฮ้ยกูโดนอะไรวะกูกิ้งตีงกาอะไรไม่รู้เนี่ย
อึ๊บโอเค save เวลา ปึ๊บ
อ๋อกูน่าจะตายกูน่าจะตายกูน่าจะตาย
ที่ 3ครับผม เอาไอ้นี่แม่งยืนเฉยอะ
แค่ระวังแบบกูไม่ไหวกับเกมนี้แล้วเลย
<laughs>
ที่มีคนจับกัน
ไม่มีคนจับกันตรงนี้ <laughs> อะไรวะ
เพจ Fucking Gamer ครับแบบเกมไร้สาระครับไม่ค่อยมีอะไร <laughs> ลองยอง
เกมอะไรเสร็จแล้ว
ไอ้มันอยู่ข้างกูเลยบอส
เอ้ยไข่แม่งชนกูอีกแล้วโอ้โหโดนชนยับเดี๋ยว
ไหนวะลองทางลัดมึงดิกูลองทางลัดมึงดิเฮ้ยเข้าได้ไงวะ
ไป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 ไอ้น้องไปไอ้น้องไปไอ้น้อง ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้อง โอ๊ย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  ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
เอา
ใจเย็น
อะไรวะ
ด่านนี้ต้องใจเย็น
ดีนะมี skin นก
skin นก
กูโดนอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย
โอ้โหไม่ทันว่ะ บ้าเอ้ย ตายแน่เลยด่านนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยเนี่ย คือกูจะผ่านหลายรอบมากเลยมันอุดตันมันอุดตันตรงนี้กันอยู่
คนมันเยอะเกินไปเว้ยเดี๋ยวนะ โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ตกรอบใช่ไหม
ตกแล้วกูตกไปแล้ว
โชคดีกูรอดด่านนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะเอ้ยเดี๋ยว กูจะทันไหมเนี่ยโอ้
ไหนวะ ไอ้นกไอ้นก
นกพิราบพิราบม่วง ไม่ต้องดักไม่ต้องยืนดักนะบอกเลย โอเคไป
ไอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูตามไอ้มะเขือเทศไปเนี่ย
เอ้ยมึงยังได้อยู่ มึงยังได้อยู่ไอ้เพื่อน แทนหมู่บ้าน
ไปครับไปครับ โอเคไปโอ้ยโอ้ยเกือบ
อย่านะอย่านะ
วู้ วู้
เอ้ยเอ้ยมีหมุนว่ะมีหมุนตัวว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไอ้บ้าเอ้ย
อย่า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 
โอ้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 
เวิร์กคนนี้เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
ไม่รีบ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 
ใจเย็น ใจเย็น
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
ฮ่า yeah
เอาแกมีคนจะดันไงแก
ไอ้มะเขือเทศนี่มาด้วยกันเลยนะ นกคูกนกคูกเรานกคูกเฮ้ยนกคูกอย่า หล่นหล่น ไอ้หล่น หล่นเว้ย
อ่านว่าสายนกคู่อ่ะ
โอ้ นกคูกหล่นเฉย โอ้แล้วนัดตกรอบอีกแล้วเหลือ10 คนงี้จัดทีมแน่เลยว่า สีเหลืองว่ะ ฮึบไปดันไปเฮ้ย
นกเหลืองนกเหลือง
โอ้โหมันเข้าโกไปแล้วด้วยหนึ่งเอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้โห
อุ้ยนี่ไงมันใช้สูตรโกเห็นไหมสูตรแบบลงปุ๊บกระโดดเลย
แป๊บนึง กูกันให้แล้วกัน
ต้องเป็นโกแหละมึงต้องอุทิศตัวเป็นโกแล้วแหละ
ไอ้บ้าเอ้ย
อย่าลงไป
เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยมึงจะหม่งมาทางนี้ทำไมเล่าหม่งไปทางนู้นสิ
ตัวดี
เออนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเออ ลงไปลงไปรอลูกนี้รอลูกนี้มารอลูกนี้มา
เอ้ยลงสองเว้ยลงสองเว้ยไอ้มึงรอมงมงเอารอมงเอามงกระโดดมง
ไอ้เหี้ยไม่ได้หม่งก่อนไอ้บ้าเฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงอย่าลงสองมึงอย่าลงสองกูขอ
save save
save save กู save ตรงนี้ก่อนเลย ดันมาทางนี้ทำไมมึงดันมาทางนี้
มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหลือง
มึงดันไปทางนู้นสิมึงดันไปทางนู้นไอ้บ้าเอ้ยมึงมาทางนี้กันทำไมสามตัวเนี่ยเออดันไปดันไปเออนั่นแหละลงลงลงยาวลงยาวยาวไปยาวไปยาวไปเฮ้ยลงลงลงเฮ้ยลงล้อมงล้อมงล้อมง
เออเอสสองเอสสองมงเงาเพื่อน
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ย spin spin หมุน spin อยู่
เข้านั่นน่ะ ที่เข้าน่ะเข้านั่นน่ะ
เข้าดิเข้าดิเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเลย
มารอสองรอสอง
เอา
รอเด้งลูกที่สองปึ๊บโอเคไป เอ้ยเอาวะหันข้างไอ้บ้าเอ้ยไม่มีใครโกเออมีคนคุม เออเฮ้ยตรงนี้โกเยอะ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 เกินโกเยอะเกินเออมา
เอาแล้ว มงเอามงเอามงเอา
มึงย้ำ หักขวาเอ้ยจอ เฮ้ย ไม่โดนไอ้บ้าเออ
สีฟ้าโยนเกมแล้วมัน
เหลือแค่5 คน ไอ้นั่นมีหางเดี๋ยวก่อนไอ้2006ไอ้2006มีหางเดี๋ยวกูดักกูรู้มันแอบกูรู้มันแอบ มันแอบมันแอบ
แอบวะ
มันแอบเล่นมุมเล่นมุมโดดมามึงตกเมื่อไหร่กูเสียบมันนั้นมึงไม่ต้องมาจับกู ไอ้นั่นแม่งหลอกไอ้นี่แม่งหลอกข้างบนเลย เอาแล้วเอาแล้ว
มาดิมาดิ
ตรงนี้อีกแล้วเหรอตรงนี้อีกแล้ว
โดดจับโอ้ยไปไป ไป
อะไรอะไรอะไร
ไอ้มึงไปเล่นตรงกลมๆหมุนๆดิ เออตรงนั้นน่ะ
เอา มา
เออจุกจุกจุกไอ้เหี้ยนั่นลองแล้วไอ้เหี้ยนั่นมันลองแล้วเพื่อน
ไอ้สัตว์เอ้ย
<coughs>
โดดได้โดด
จับมัน
โดดไปโดดไปมันลงมันลงมันลง แน่แน่แน่ ฉลาดฉลาดไอ้ฉลาด จะเอ๋ ไอตัวนั้นแม่งรอแบบนิ่งมากอ่ะเดี๋ยวแม่งรอเฮือกสุดท้ายแน่ๆ อุ๊ยอุ๊ยกูล้มกูล้มกูล้มอุ๊ยยา
10 วิ 3 วิแล้วเพื่อน เออนั่นแหละมันมีคนรอเฮ้ย
ใครจะมาใครจะมา
10 วิ10 วิ10 วิ
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยอยา 6 วิ6 วิเพื่อน
ไอ้นี่แม่งตัวเฮือกสุดท้ายดิว่ะเอ้ยอุ้ยเกือบมึงจับกูทำไมเล่า
จับทำไมวะ
โอ้ยบ้าไอ้ตัวเนี้ยตัวรอเลยเว้ย
พร้อมผมพร้อมผมพร้อม
พิราบเหมือนเดิม กลุ่มนก
หรือว่าชุดนกมันอาถรรพ์วะ
ชุดนกอาถรรพ์
อะไรนะโยกเยกเหรอ
ไอ้ด่านนี้ไม่เคยเล่นวะนัดเราไม่เคยเล่นว่ะ
นี่เสมออยู่เสมออยู่ยี่กลัวเฉียงแน่นอน
ดีนะกูอยู่บน
ไวจังวะ
ตกไอ้นัท กูตกเลย
มันเฉียงเกินมันเฉียงเกินไป นั่นแหละ
โอ้ยนัดไม่รอดตอนนี้กูไม่รอดแน่ๆ
รอดรอดรอดมันยังนี่อยู่เว้ย มึงจะจับกูทำไม
<laughs> จะจับกูทำไม
อยาก
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบโอเค
คือมันยังไม่ทันได้แบบด่านหลังๆเลยมึงสู้อยู่แค่นี้
โอเค checkpoint checkpoint ละ จะเดินวนกลับมาทำไมครับเดินไปสิครับ
วอยู่เว้ย อันไหน
อุ๊ยยังไม่ตกยังไม่ตก อุ๊ยใจเย็นใจเย็นไอ้
มาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่เออโอเค
ไหน
checkpoint checkpoint
วิ่ง วิ่งอย่าหยุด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 ย้อน
ด่านนี้ยากว่ะ ยากจริงยากจริง
เอ้ยกูยังได้อยู่เว้ย ไป
ไปเต็มโดดเต็มโดดเต็มโดดเออเพื่อนไป ไปทีมนกพิราบทีมนกพิราบ โอ้โหกูกระโดดมาได้ไงวะเนี่ยกูโคตรงง checkpoint โอเค ไม่ผ่านแน่เลย <laughs> ไม่มีคนสกัดอีกเหรอด่านเนี้ย
ยังมีคนคอยสกัดมีคนคอยสกัด
โอ้โหกูล้มแล้วโอ้โหเลยเนี่ย
เต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่ <laughs> นี่ตัวมึงว่าไวบอส
ไม่รู้กูไม่รู้ เฮ้ยตัวนี้กำลังมาตรงนี้กำลังมาเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้
โอ้โหเป็นไงครับด่านผ่านครับผ่านครับ
โอเคสวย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  โอเคไม่ต้องจับมึงไม่ต้องจับจับทำไม
เฮ้ยบอสช่วยแล้วบอสช่วยมึงแล้ว
ไม่โดนจับอยู่เนี่ย
ช่วยมึงเองช่วยมึงเอง
ไอ้นะเด้ยกูไม่รอดแน่ตอนนี้
เดี๋ยวกูสกัดกันกูสกัดดาวยั่วก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีคนดันกูมีคนดันกู
เออเออเออเฮ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ยังไม่หล่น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 โอเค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 ไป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 ตรงนั้นไม่มีใครมาฮึบโอเคไปขึ้นบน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 หักซ้ายหักซ้ายเยี่ยมสวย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 
ดีแล้ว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 
ไอ้เกี้ยอย่าไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกไอ้สัส
กูเห็นมึงอยู่
เออได้แล้วได้แล้วไปเลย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 เข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออได้วะ
เท่านั้นแหละ
ทดสอบความจำ ถ้าไม่โดนดึงนะ ถ้าไม่โดนดึงแล้วก็นะ แตงโม
แตงโม
แตงโมกับองุ่น
กูอยู่มึงดีกว่ากูอยู่มึงดีกว่า
แตงโมกับองุ่นแตงโมมี 3อันนะองุ่นมีอันนึงตรงเนี้ย
เด็กกลัวองุ่น กลัวองุ่นกลัวองุ่น กลัวองุ่นมึงแตงโม
เออ แตงโมอ่ะนัดมา
แตงโมสวย ไอ้บอสจะไปอยู่ตรงนู้น
มึงอย่าผลักกู ไอ้นัด กูจะล้ม
เพื่อนรักหักเหลี่ยม
แตงโมจำไหมแตงโมส้ม
กล้วยกล้วยอ่ะมึงจำสองอันนี้
แตงโมแตงโมส้ม
กูกล้วยเชอรี่กล้วยเชอรี่
แตงโมส้มแอปเปิ้ลแตงโมส้มแอปเปิ้ล
เชอรี่
แตงโมส้ม
เชอรี่เชอรี่เชอรี่
แตงโมเชอรี่เหรอตรงกลางตรงกลาง
นี่ นี่นี่ จับไว้จับไว้ กูจะตกไอ้สัส เกือบ
องุ่น เชอองุ่นเชอองุ่น
เชอรี่องุ่นแอปเปิ้ล
เชอ เชอองุ่นแอปเปิ้ล
เจอองุ่นแอปเปิ้ลส้ม
เชอองุ่น
เจอองุ่นแอปเปิ้ลส้มเจอองุ่นแอปเปิ้ลส้ม เจอองุ่นองุ่นองุ่นสององุ่นสอง
อันนี้
สวย จับไว้จับไว้จับไว้ยึดขอยึด
เฮ้ยนะเดี๋ยวตก มึงเดินเลยไปไหน
เฮ้ยแถวแรก
เอาแล้วไอ้นั้นแถวแรกเลยเหรอแถวสุดท้ายเลย ไปทีมนกพิราบไป
ไป เอ้ยเอ้ยกระโดดทำไมกันอ้าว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 กูตกได้ไงวะ
ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะค่อยๆไปนะฮะโอ้โห โอ้โหแตงโมแตงโม ยาโอ้โหทุกคนเดินเลน3กันหมดเลยอะเลน3มันไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ยมา
เอ้ยไปไปไป
เฮ้ยเลน3ชิลมากอะดูดิ
เออ อะไรแปลกๆเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยกูโดน ชิบหายละ
เฮ้ยอ้าวอ้าว
ไอ้นัดไปเร็วนัดไปเร็ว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 
ไอ้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาละเอาละเอาละ
เฮ้ยอย่า
เอาก่อนก่อนได้เปรียบ
เขาก่อนได้เปรียบ